อย่านั่งข้างหน้าให้เต็มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องถ่าย
ผมนะครับมาอยู่ราชมาอยู่เมืองกาญได้เมื่อวันที่สิบเอ็ดนะครับเมื่อวันจันทร์ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เองหมาดๆเลยนะครับ ก็พักอยู่แถวๆโรงพยาบาลพหลนะครับก็ใกล้ๆศาลากลาง ยินดีนะครับที่ได้จะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับและท่านรองกอรมน ด้วยนะครับ ไซโยกก็ตามท่านมาทำทำไร่ทำสวนอะไรกันสนุกสนานกันไปนะฮะตอนนี้ไร่ยังไม่ไหวนะครับมาเช่าบ้านอยู่แถวๆนี้ดีกว่าใกล้ๆดีนะครับ ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งต่อไปนี่ก็จะเป็นเดิมในจังหวัดก้นซอยเดี๋ยวนี้จะดีครับนะครับถ้าเกิดมีกิจกรรมที่มันเวลาเดียวกันแล้วเราไม่สามารถไปได้
นะคะสำหรับกาญจนบุรีของเรานะคะที่จะมีผู้นำแบบนี้
ไปโหลดไปอะไรได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านผมนะครับถ้าเกิดว่าขาดเหลือ นะครับก็ขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ